สวัสดีสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็วันที่สามแล้วนะครับที่ Japan นะครับนี่เราอยู่พักอยู่ตรงโรงแรมที่อยู่ตรงข้ามบริษัทโตโยต้าเลยนะครับเนี่ย เราจะไป ดูกำแพงหิมะกันนะครับวันนี้เปลี่ยนอีกโรงแรมหนึ่งแล้วครับ แล้วเจอกันไป ผู้ชมครับตอนนี้เราก็เข้ามาซื้อเตรียมซื้อตั๋วนะครับพี่นุชเดี๋ยวเราไป
เราจะเตรียมขึ้นไปบนเจแปนเอาไปดูกำแพงหิมะกันนะคะ
ได้นะครับผมแล้วเจอกันครับ ครับผมเรากำลังขึ้นกระเช้า เคเบิลนะครับขึ้นไปข้างบน เพื่อที่จะไป ต่อรถบัสอีกทีครับ เราเพิ่งขึ้นกระเช้าแรกมานะครับเดี๋ยวเราจะต้องรอขึ้นอีก บัสหนึ่งนะครับ ขึ้นมาก็เหนื่อยแล้วท่านผู้ชม แล้วครับ นี่ก็อีกคนหนึ่ง เราอยู่บัสสองนะครับเพื่อที่จะขึ้นไปกำแพงหิมะนะครับ ต้องทำเวลานิดนึงครับผมบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ กิ๊กการ์ดอะไรกันกิ๊กการ์ดอะไรกันสาวๆ
จับมือ
กิ๊กการ์ดอะไรกันครับกิ๊กการ์ดอะไรครับ
แตะมือ
นมญี่ปุ่นใช่ไหมฮะอ๋อ
ซ้ายซ้ายเร็วๆซ้าย
ซ้ายซ้าย กำลังขึ้นเขาใช่ไหม ขึ้นเขาขึ้นเขา เขาบอกว่าสวยมากนะครับ
ขึ้นเขาเราเจอเรานะ
ขึ้นเขาแล้วเจอเราเอ้ย ตื่นมากำแพงเกือบชนหน้า ดังงืดเลย นี่ครับเดี๋ยวเราจะมาเดิน ตามหิมะกันนะครับ กับพี่โจ กำลังจะขึ้นไปดูกำแพงหิมะ
ของเรานะครับรอบถัดไปคือตอน สิบโมงสิบ
แสบตามากครับท่านผู้ชม นี่ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมมา ตื่นเต้นมาก ใหญ่มาก
รถสองรถสอง
เราจะถ่ายรูปกันนะครับ
บี เค เค สอง
นู่นครับ ของแท้ครับของแท้
ได้ครับ อืมเดี๋ยวเราต่อเขาพี่ไม่ต้องไปพยายามเดินเอียง <laughs> พี่
รูปลบมาครับพวกกับมือมือบอลเนี่ยพวกเนี้ย เย็นเจ้าเย็นเจ้า ผมล้มครับท่านผู้ชม ครับผมเฮ้ย เฮ้ย ไหนอะ เอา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  เฮ้ย ไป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  ไปลิเวอร์พูลจงแพ้ อายเขาไหมจี้ชูไพ่เนี่ย ขอบคุณทริปนี้มากๆนะครับที่ได้มาสัมผัสหิมะเยอะๆแล้วก็ได้มาที่ที่สวยงามจากแบบนี้นะครับ กิจกรรมต่อไปก็มีหลายที่เลยเดี๋ยวเราก็ต้องไปตามเวลานะครับแล้วเดี๋ยวเจอกัน กับกิจกรรมข้างล่างไป ชอบอ่ะชอบต้องมาอีกต้องมาอีก มาอีกต้องมาอีก วู้
ฝากให้นกบินไปเตือนหัวใจในห่วงคำหนึ่ง ว่าจะคิดถึงคิดถึงกันตลอดไป
มานี่เขาบอกให้กินไอติมมา
เขากินซาลาเปากัน
นี่แก๊งสกีแก๊งสกี thank you ขอบคุณครับอะไรก็ต้องทำมา ได้แล้วครับท่านผู้ชม
อันโตเกียว อันนี้รสโซดาครับ
เรากำลังจะเปลี่ยนรถนะครับเรากำลังเปลี่ยนรถบัสครับขึ้นบัสครับ นะครับนะครับ อันนี้เราไปเปลี่ยนบัสใช่ไหมพี่โจ
น่าจะขึ้นกระเช้าต่อ
อ๋อเมื่อกี้สนุกไหมไปที่ภูเขา
เอ่อ
ได้นะ
ประสบการณ์ที่ดีครับยอดเยี่ยม
เขาคือหุบเขาครับ เขาคือหุบเขาครับผมหลบหลบหลบคนหลบคนหลบผมปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บหลบปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บ เรากำลังจะไปขึ้นกระเช้านะครับผมเขาบอกว่าสูงและก็เสียวมากนะครับผม ไม่รู้ว่าสูงและก็เสียวแค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับนู่นครับ เดี๋ยวเราจะไปขี่ไอ้เจ้าตัวนี้กันนะครับ ครับเราจะมาขึ้นไอ้ตัวนี้กันครับ โอ้โหเป็นปลากระป๋องเลย โอ้ my god
ข้างหน้ามันทิ่มลงมาอย่างนี้เลย คนแห่มาอยู่ข้างหน้ากันหมด
ว้าวุ่นมากเลยครับผมไม่มีพื้นที่นะครับ เดี๋ยวผมหาทางถ่ายให้ดูนะครับทุกคน
Today we'll descend from Daikanbo Station, altitude two thousand three hundred sixteen meters. Train from Rotary. We thank you for your cooperation.
ไปถ่ายรูปกันครับ เจอกันนะจ๊ะ <laughs> เธออยู่ในกล้องแล้ว เรียบร้อย ไม่ไม่ทันแล้ว เดี๋ยวไปใส่เอฟเฟกต์ให้ บัสสามบัสสามครับ bye bye ได้ bye bye นะครับ โอเคครับ บัสสองนี่ครับ บัสสองทางนี้ครับ bye bye ครับ
พยุงศักดิ์ สามนี่
บัสสองไปที่ ครบครบ
ครับหนึ่งสองสามสี่
ล่ามเราครับ ล่ามเราครับ อุ้ยเท่าไหร่พี่อันนี้อันนี้อันนี้เท่าไหร่
เท่าไหร่คะ
เท่าไหร่
เนี่ยเหรอคะ
เอาดูของฝากกลับได้นะครับมีร้านขายเล็กๆอยู่
เหมาเหมาเหมา
สาธุสาธุ เย็นเย็นๆครับกับ อากาศดีๆครับสุดยอด ถ่ายรูปกันไป
ไปเหอะเดี๋ยวก็เจอกันข้างล่างคุณพี่ แต่มันก็เต็มอ่ะคุณพี่
ถึงแล้วครับข้างล่างครับจากการไปตะลุยหิมะมายังไงจ๊ะ ง่วงไหมจ๊ะ
สนุกมาก
ไม่ใช่นะเมื่อกี้ไม่ไม่ใช่อย่างเมื่อกี้นะไม่ใช่นะ
สนุกสุดๆเลย เยี่ยมมากครับอยากให้มีคลิปดีแบบนี้อีก
เย่ครับผมแล้วพบกันกับทริปต่อไปไม่ไม่ใช่ยังไม่จบ เดี๋ยวไปงานต่อนะครับมีงานเลี้ยงนิดหน่อยนะครับที่โรงแรมอีกโรงแรมหนึ่งโรงแรมที่สามครับไปเดี๋ยวเราไปดูกัน ไป แล้วก็มาพักอีกโรงแรมหนึ่งแล้วนะครับโรงแรมคืนที่สามคืนสุดท้ายของเราที่นี่นะครับญี่ปุ่น ไปครับ โรงแรมเขามีซุ้มการ์ตูนให้อ่านด้วยนะครับการ์ตูนญี่ปุ่น แล้วก็ชุดคิโบะคิบะ เรากำลังวุ่นวายกันอยู่ แต่ละคนเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราไปห้องกันครับผมไปหนึ่งเก้า นี่นนทนนท์นะเนี่ยเฮ้ยอย่าพูดสิ
แน่กู
อย่าพูดอย่างนี้ดิพี่โจ
ไฟสลัวนี่ผีดุชัวร์
เฮ้ย
ไปมันไม่อยู่หรอกมันเป็นไอ้นี่
อ๋อ โอ้โห ไอ้ที่ขนลุกอ่ะ
เสืออยู่กระตะเอ้ยเสือนี่
เฮ้ย
เสือทางนี้นี่
แล้วใครจะนอนก่อน
ไม่มันต้องเอามันมามันเป็นพื้นที่อเนกประสงค์พี่มันน่าจะมีเก้าอี้มากางได้
อ๋อ นี่คือเวทีของเราเหรอ
พี่ลองเปิดวิวทะเลสาบหรือเปล่าฝั่งนี้
เฮ้ย
ฝั่งนี้
โอ้โห สวยเลยสวยเลย โอเคท่านผู้ชมตู้เซฟเล็กๆด้วยครับเนี่ย ต่างแบบญี่ปุ่นนะต่างกระดาษ เหมือนสมัยก่อนนะที่นินจาเขาจะเอาน้ำลายแตะแล้วก็เอาหลอดเสียบ ที่เก็บ ที่นอน แล้วนี่อันนี้ก็ตู้เก็บเสื้อเสื้อญี่ปุ่นนะฮะข้างล่างกันครับไป อันนี้เขาเรียกชุดอะไรครับพี่โจ
ยูคาตะครับผม
ยูคาตะนะครับเป็นชุดของสไตล์ญี่ปุ่นนะนี่
อะไรก็
มันมีพ็อปแซ่บ
มีพ็อปด้วยเหรอ six one five
Six one five.
yes
Thank you.
welcome
Please.
ครับคุณครับ โอ้โหมา drink กันก่อนเลย
ตักอาหารได้เลยนะคะ ตักอาหารได้เต็มที่เลยเนาะแอลกอฮอล์ก็เต็มที่นะคะวันนี้นะคะ เป็นมื้อพิเศษให้กับพวกเราชาว เค เค ที เนาะ
ต้องไปทางนู้นแล้วมั้ง
อืมใช่
เหรอ เดี๋ยวไปจองโต๊ะก่อนนะเดี๋ยวไปตักกับข้าวก่อนนะครับผมไป เรามากินอาหารสไตล์ญี่ปุ่นกันไป
อะไรตอนนี้พี่ต้องขอพูดแบบนี้เนาะว่า ทริปนี้อะไรที่ทางพวกผู้บริหารนะคะ
นี่ก็ต้องขอขอบคุณพวกเราทุกคนนะครับสำหรับ top sales ทุกคนนะครับทริปนี้เกิดได้เฉพาะพวกเราทุกคนที่บอกตัว พี ซี นะครับชนกลุ่มน้อยเล็กๆที่ได้มาร่วมแจมกับพวกเรา
พี่นุชจับไมค์ปุ๊บพี่นุชก็ขออนุญาตเป็นตัวแทนเขตนะคะแล้วกล่าวคำว่า Happy Birthday
โอ้โหเมื่อคืนหนักมากครับผม แช่ออนเซ็นกันนะครับผม ดูที่นี้เปล่าครับดูดู เดี๋ยววันนี้กลับแล้วนะครับเดี๋ยวไปช้อปปิ้งต่อเจอกันบ๊ายบาย ขากลับนะครับแวะปั๊มก่อนนะครับผมท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับตู้เขาเยอะมากครับ ดู มีแต่กาแฟทั้งนั้นเลยครับ เอ้ย คนละถุงสองถุงนะ
เขาว่าจะเป็นยากุซ่าหรือเปล่า
ใช่สตรอเบอรี่น่ารักเลยมากเลย
แหมสดใส
ตื่นแล้วตื่นแล้วอ่ะ เราก็มากินปิ้งย่างที่นี่นะครับ แล้วก็มีเมนูให้เลือกด้วย ไปครับเดี๋ยวเราไปดูกัน ชื่อร้าน นี่ครับ อ๋อฮะ ฮะสเต ตัวนี้จะเป็นปักสองทั้งหมดครับ ลุยครับ
ปล่อยให้ลอยละลอยปล่อยให้ลอยลอยละลอยให้ความรักพัดพาฉันไป ตัวฉันเป็นเหมันเบากระดาษ
เอาละครับผมเจแปน แล้วพบกันใหม่ ประเทศเจแปน บ๊ายบาย ภัยนะครับผมจากนักท่องเที่ยวเป็นผู้ประสบภัยไปแล้วครับผม ป้าอ้อยของเราเนี่ยครับเดินครับไม่ไหวแล้วครับผม อันนี้เรามาต่อเครื่องที่
สภาพ
จากจีนนะครับผมไป ไป กรุงเทพใช่ไหมครับได้ครับผมไปเราเปลี่ยนเครื่องหนึ่ง เครื่องเราดีเลยเหลือสิบห้านาทีครับเดี๋ยวเราจะรีบทำเวลาไป ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราก็มาต่อเครื่องบินที่เซี่ยงไฮ้นะครับกำลังจะกลับไทยแล้วน่าจะถึงเวลาตามกำหนดนะครับตีหนึ่งครึ่งโอเคเราไปเจอกันที่ไทยแล้วเรา bye bye กันอีกทีครับสวัสดีครับ แล้วเราก็ถึงประเทศไทยโอ้โดยสวัสดิภาพครับพี่โจ
ครับสภาพ
ขอบคุณที่ ขอบคุณทริปเจแปนครั้งนี้นะครับผมแล้วเดี๋ยวเราเจอกันทริปหน้าเนาะ แล้วเป็นยังไงกับทริปต่อไปบาย
ครับผม บายบาย